สวัสดีครับ หากพูดถึง สี่ เลเซอร์หลุมสิวที่คนพูดถึงมากที่สุดในปีนี้คงไม่พ้น สี่ ตัวนี้นะครับ E-Matrix Fractora Infini Picosecond Laser อะไรดีกว่ากัน วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า สี่ เทคโนโลยีนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ได้ผลดีกว่า ปลอดภัยกว่า และเหมาะกับผิวคนเอเชียมากกว่ากลุ่มเดิมนะครับอย่าง Fractional ซี โอ ทู Fractional Erbium แยก แล้วก็ Fractional Erbium Glass นะครับหมอต้องขอเริ่มเล่าก่อนนะครับว่าความต่างของ E-Matrix Fractora และก็ Infini นะครับก็คือระดับพลังงานที่ลงได้ลึกแตกต่างกันนะครับในส่วนของ E-Matrix เนี่ยไม่ได้มีเข็มนะครับทำให้พลังงานลงได้น้อยที่สุดนะครับพัฒนาขึ้นมาเป็น Fractora นะครับมีความยาวของเข็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรพอมีความยาวเข็มเนี่ยก็สามารถส่งคลื่นพลังงาน Radio Frequency ลงไปได้ลึกกว่าในการทำก็เห็นผลมากกว่า แต่ยังไม่แค่นั้นเรายังพัฒนาไปถึงเป็น Infini นะครับมีความยาวเข็มตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดห้า ทุกคนลองคิดดูนะครับถ้าหมอมีความยาวเข็มตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดห้า เนี่ยหมอจะสามารถยิงในหนึ่งครั้งเนี่ยได้หลายระดับชั้นมากๆนะครับทำให้คนไข้เนี่ยเห็นผลมากกว่ารวมถึงสามารถปรับตามระดับปัญหาของคนไข้คนไข้บางคนหลุมตื้นหมอปรับตื้นคนไข้บางคนหลุมลึกเนี่ยหมอปรับลึกทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดตรงจุดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า เทคโนโลยีจาก สาม อย่างนี้ประสิทธิภาพเนี่ยในการยิง หนึ่ง ครั้งนะครับ E-Matrix น้อยที่สุดนะครับตามมาด้วย Fractora ที่ดีขึ้นและ Infini ดีที่สุดนะครับ สำหรับ Picosecond Laser นะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นเลเซอร์ที่เกิดมาเพื่อเม็ดสีนะครับแต่ตอนนี้มีการพัฒนาไปมากแล้วนะครับมีหัวพิเศษที่เรียกว่า Fractional นะครับทำให้สามารถกระตุ้นคอลลาเจนทำให้รูขุมขนกระชับไปในการยิง หนึ่ง ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิง Picosecond Laser เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยหมอสามารถทำให้หลุมตื้นขึ้นร่วมกับการรักษารอยแดงรอยดำไปพร้อมๆกันเลยครับหากเปรียบเทียบ Infini Fractora กับตัว Picosecond Laser นะครับหมอก็ต้องบอกว่า Infini Fractora เนี่ยสามารถกระตุ้นคอลลาเจนต่อหนึ่งครั้งได้มากกว่าแต่ Picosecond Laser ก็มีข้อได้เปรียบที่มากกว่า สอง ข้อนะครับข้อ หนึ่ง คือผิวไม่เป็นสะเก็ดนะครับสามารถแต่งหน้าทาแป้งหลังทำได้ทันทีนะครับในส่วนของข้อสองเนี่ยเจ้าตัว Picosecond Laser เนี่ยก็อย่างที่หมอบอกไปว่าเกิดมาเพื่อเม็ดสีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการยิงหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถรักษาหลุมสิวไปร่วมกับการรักษารอยแดงรอยดำทำให้หน้าใสได้ด้วยครับ ดังนั้นนะครับถ้าอยากรักษาหลุมสิวไปพร้อมๆกับหน้าใสนะครับหมอก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว Picosecond Laser นะครับ ที่ D-Skin Clinic นะครับมี Fractora Infini และก็ตัว Picosecond Laser นะครับซึ่งหมอต้องบอกว่า สาม ตัวนี้เป็นเลเซอร์หลุมสิวที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหลุมสิวนะครับหมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษากับหมอเพื่อวางแผนการรักษาเลือกเลเซอร์ที่เหมาะสมที่สุดเพราะบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เลเซอร์ หนึ่งถึงสอง หรือ สาม ตัวแตกต่างกันไปแล้วแต่สภาพผิวแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาหมอก่อนนะครับเพื่อร่วมกันวางแผนและรักษาให้ดีที่สุดนะครับ